รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย The New Isuzu Mu X เอกลักษณ์แห่งเอกสิทธิ์ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาพบกับรายการ Dr.Smith นะครับ เติมสาระความรู้ดีๆ เรื่องสุขภาพกันแต่เช้าเลยนะครับหลังเคารพธงชาติแบบนี้ทางช่องวัน ตลอดสัปดาห์นี้ยังอยู่กับน้องเจนนี่ปาหนัน
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุยกันเรื่องสวยๆ งามๆนะครับของหญิงสาวยุคใหม่
ค่ะ หนูว่าเดี๋ยวนี้คนมีปัญหาจากเครื่องประดับแฟชั่นเยอะขึ้นเพราะว่ามันมีแฟชั่นเกิดใหม่ตลอดเวลาเยอะมากแล้วก็คือมันสามารถหาซื้อได้ง่ายตลอดเวลาเลย
อืม ใช่ ที่ทิ้งท้ายไว้เมื่อวานนี้เจนนี่บอกว่านอกเหนือจากอาการแพ้ ยังมีปัญหาจากเครื่องประดับคือมันมีคราบต่างๆเกิดขึ้น
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับตอนนั้นเล่าประสบการณ์ให้ฟังนิดนึงมันเป็นยังไงครับ
ไม่แน่ใจ คือจริงๆจริงๆหนูอ่ะเป็นคนไม่ได้ชอบใส่แหวนแต่ว่าเราไปเจอแหวนหนูจำไม่ได้ว่ามันเป็น
ครับ อืม ครับ
เงินหรือแหวนทองที่แบบ
ครับ ที่ไปซื้อมา
ใช่แล้วใส่ไปสักพักหนึ่งเราไม่ได้ถอดออกเลยแม้แต่กระทั่งตอนเราอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยจนเรามาถอดออกปุ๊บมันก็เป็นคราบเขียวๆดำๆมาค่ะ
อืม อ๋ออันนี้เจอได้จริงๆครับอย่างโลหะอย่างพวกเครื่องประดับทองแดงเนี่ยจะทิ้งคราบแบบนี้ได้บ่อยที่สุดเลย
หนูก็เลยไม่รู้ อืม
นะครับ ก็เดี๋ยวนี้ก็มีคนนำมาใช้แต่ก่อนมันเลิกฮิตไปพักหนึ่ง อีกอันหนึ่งก็คือพวกเงินนะครับ
อ่า
เงินเนี่ยบางคนใส่ก็จะทิ้งเป็นคราบดำๆได้นะครับ
อ๋อ
บางทีเนี่ยนะมันทำให้เกิดความหมองอ่ะเวลาสัมผัสกับอากาศแล้วก็มันจะมีผลึกของเงินนะที่ติดมากับ
ติดกับ
ร่างกายของเรา แม้แต่ทองคำเองเนี่ยนะครับปกติทองคำแท้บริสุทธิ์จะไม่ได้ทำปฏิกิริยาอะไรกับผิวหนังนะครับยกเว้นมีคนที่แพ้ก็จะเกิดน้อยมาก
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้ทองคำก็อย่างที่บอกว่ามันอ่อนมาก ก็ต้องผสมเงินบ้างผสมทองแดงบ้างนะครับ
ค่ะ อืม
เพื่อให้มันแข็งขึ้นนะครับ ก็เลยทำให้เกิดคราบได้บ้างเหมือนกัน ถ้าทองนั้นเนี่ยมีส่วนผสมของโลหะอื่นที่มากเกินไป ยังไงก็อย่าลืมนะครับนำไปเลือกเครื่องประดับให้เหมาะสมกับเราด้วยละกันนะครับ วันนี้ทิ้งท้ายก่อนจากกันวันนี้ครับ มี VTR ข้อมูลดีๆนะครับสำหรับโรคผื่นแพ้สัมผัส อันนี้เป็นอีกหนึ่งโรคผิวหนังที่เจอกันได้มากเลยทีเดียวนะครับคุณหมอแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังของเรารอให้คำตอบกับทุกท่านอยู่แล้วครับ
อืม ค่ะ
วันนี้ผมและน้องเจนนี่ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้หลังเคารพธงชาติครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โรคผื่นแพ้สัมผัสเนี่ยเป็น โรคผิวหนังชนิดหนึ่งนะคะ เป็นผื่นผิวหนังชนิดหนึ่งที่พบได้บ่อยมากนะคะ เกิดจากการที่ร่างกายเราเนี่ยไปสัมผัสกับสารที่ทำให้เกิดการระคายเคืองนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายเราไปสัมผัสสารที่ทำให้เกิดการระคายเคืองหรือการแพ้ปุ๊บ ก็จะไปกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายหรือว่าระบบน้ำเหลืองนะคะ ระบบน้ำเหลืองก็จะเกิดการตอบสนอง แล้วก็ทำให้เกิดผื่นบริเวณที่สัมผัสขึ้นมาค่ะ ผื่นแพ้สัมผัสใหญ่ๆเลยเนี่ยแบ่งออกเป็น 2 ประเภทนะคะ ก็คือผื่นแพ้กับผื่นระคายเคืองนะคะ ผื่นแพ้เนี่ยถ้าศัพท์ทางการแพทย์เราก็จะเรียกกันว่า allergic contact dermatitis แต่ถ้าเป็นผื่นระคายเคืองเราก็จะเรียกกันว่า irritant contact dermatitis ค่ะ การวินิจฉัยเรื่องของผื่นแพ้สัมผัสเนี่ยเริ่มต้นเลยก็คือจากประวัตินะคะ แพทย์ก็จะต้องสอบถามคนไข้ก่อนว่าคนไข้มีประวัติไปสัมผัสสารอะไรหรือเปล่านะคะ หรือว่ามีการเปลี่ยนผลิตภัณฑ์ที่ใช้ใหม่ แล้วทำให้เกิดผื่นหรือเปล่านะคะ หลังจากที่เราซักประวัติคุยกับคนไข้เรียบร้อยแล้ว เราก็จะตรวจร่างกายดูลักษณะของผื่นว่าลักษณะของผื่นเนี่ยเข้าได้กับผื่นแพ้สัมผัสหรือเปล่านะคะ หรือว่าเป็นบริเวณตำแหน่งไหนเป็นพิเศษ ลักษณะนี้ก็คือเป็นการตรวจร่างกาย แล้วก็ดูลักษณะของผื่นว่าเข้าได้กับลักษณะของผื่นแพ้สัมผัสหรือเปล่า การทำ patch test เนี่ยเราก็จะนำสารทดสอบนะคะ ซึ่งเราจะเลือกสารที่พบบ่อยๆ มาแปะบริเวณที่หลังเรา ผ่านไป 3 วัน แพทย์ก็จะนัดมาอ่านผล มีสารตัวไหนที่เกิดอาการผื่นแดงคันบริเวณที่แปะหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นการยืนยันการวินิจฉัยว่าคนไข้มีผื่นแพ้สัมผัสจริงหรือเปล่าค่ะ